ครับช่วงนี้คนเยอะมากครับ เรา กำลังผ่าน Immigration ครับ คนเยอะพอสมควรเดี๋ยวไปดูวิธีการไป รถไฟฟ้ากันนะครับ ว่าจะเดินทาง เข้าเมืองกันยังไงครับ ครับพอผ่าน Immigration มาแล้วครับ ก็มารับกระเป๋าครับ แล้วก็ออกไปทาง Way Out ครับ ที่มีป้ายคำว่า Way Out ครับ ครับ ตรงป้าย Way Out นะครับ จะมี ศุลกากรครับ ที่บอกว่า Custom Declare หรือ Nothing Declare ครับ ครับ พอออกมาแล้วนะครับ เราก็ มารับซิมครับ สำหรับใครที่จองซิมผ่าน Klook มาแล้วนะครับ ก็มารับได้ที่แถวแถว น่าจะเป็นตรงนี้ครับ ตรงใกล้ๆ UOB Currency Exchange ครับ ครับ เราเดินตามป้ายที่บอกว่า Link Bridge to Terminal 3 กับ Terminal 4 ครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟครับ ข้างนอกฝนตกหนักเลยครับ ครับที่สิงคโปร์เขาก็จะมีเหมือนรถโมโนเรลครับ เหมือนรถที่ไปไอคอนสยามอะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า แต่เราสามารถเดินตามป้าย Terminal 3 นี้ได้เลยครับ หรือเราจะขึ้นเป็น รถโมโนเรลแบบนั้นครับ ตามป้าย ก็สามารถ ขึ้นได้เช่นกันครับ เราเดินตามป้ายคำว่า Train to City ครับ เราจำง่ายๆนะครับ ก็คือมาที่ Terminal 3 ก็ได้ครับ เราก็จะได้ เข้าใจว่าการขึ้นรถไฟฟ้าขอให้มุ่งหน้ามาที่ Terminal 3 ครับ หรือจริงๆมาที่ Terminal 2 ก็ได้เพราะว่าแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้าครับ มันเชื่อมกันระหว่าง Terminal 2 กับ Terminal 3 ครับ เราสามารถใช้บัตร ที่เป็นบัตรเครดิต ทาบลงไปในเครื่องครับ เพื่อที่จะเดินทาง ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้เลยครับ โดยไม่ต้องนั่งแลกบัตรครับ แต่การแลกบัตรที่ เป็นบัตรเหมือน บัตรรถไฟฟ้ามันก็จะทำให้สะสมแต้มได้ถูกกว่าด้วยครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาประจำครับ เพื่อความสะดวกครับ เราก็ทาบได้เลยครับเนี่ยครับ พอเราทาบปุ๊บเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้เลยครับ ง่ายๆครับกับการเข้าเมืองใน สิงคโปร์ครับ ผมว่าน่าจะ ง่ายไม่แพ้กับประเทศอื่นๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ